อ่า ก็ไปเลยนะ นักเรียนคะสวัสดีค่ะ เจอเดี๋ยวนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนต่อจากคราวที่แล้ว ตอนนี้ถ้าใครมีหนังสือนะคะ นักเรียนก็ต้องเปิดหน้านี้ลูกหน้า หกสิบสองนะลูกนะคะ หน้า หกสิบสอง นะคะ ในช่องที่เป็นคำว่าคำบุพบทเขาเรียกว่า preposition คำบุพบท preposition นะคะ มีหลายคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษนะเขาบอกนะ เช่น in on under นะคะ in on under at for by อย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่า preposition นะคะ on in under at for by นะคำหลายหลายคำมากมายเขาบอกว่าเขาเรียกว่า preposition นะคะคำบุพบทเนี่ยมีหลายคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษคำบางคำก็ใช้เฉพาะ และบางคำก็ใช้กับกริยาบางคำนะคะ หรือสมมติบางกลุ่มนะคะนักเรียนดูดูตัวอย่างนะคะ ดูดูอันแรกก่อนนะคะ ช่องแรกคำบุพบท ช่องกลางเขาบอกใช้กับกลุ่มคำ ช่องท้ายเขาเรียกว่าความหมายแปลว่าอะไร ดูเช่นคำว่า on นะคะ ดูเขาบอก on คือ on the move แปลว่าทำต่อไป ไปเห็นตรงไหน เอ๊ะ แปลว่าอะไรนะอ๋อ แปลว่าทำต่อไปนะคะ ตัวต่อไป on your own on your own คือด้วยตัวเองนะคะ ตัวต่อไป on the internet ค้นจากอินเทอร์เน็ตนะ ต่อไป on the border นะคะ ตามชายขอบนะคะนะตามชายขอบนะคะ on on the border นะคะ ต่อไป on your way ทางตามทางของตัวเองนะ ตามทางของของตัวเองนะคะ นี่คือคำว่า on นะคะ ต่อไปตัวที่สองคือคำว่า in in นะคะ เช่นดูตัวแรกใช้กับกลุ่มคำนะคะ in trouble in trouble ประสบความลำบาก in trouble ประสบความลำบาก ต่อไป in the wild อยู่ในป่านะคะ ตัวต่อไป in the past past แปลว่าอดีตหรือผ่านมาแล้วก็คือในอดีตนะคะ ต่อไป in the holiday ในวันหยุด in the holiday ในวันหยุด ต่อไป in the hurry คำว่า hurry ตัวเดียวนะแปลว่ารีบเร่งรีบด่วนนะคะ ก็คืออย่างอย่างรีบเร่งนะคะ in นะคะ ตัวต่อไปอันอันอันที่สาม at at เนี่ยตามที่เราเคยเห็นมานะคะ at เช่น I get up at six o'clock นะคะ I go to school at eight นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในนี้มันมันใช้กับกลุ่มกลุ่มคำนะคะ at ในที่นี้เขาบอกดูอันแรก at school ที่โรงเรียนนะคะ at school ที่โรงเรียน ตัวต่อไป at three thousand eight hundred meters ที่ความเร็ว สามพันแปดร้อย เมตรนะคะ ตัวที่สี่ for for อ่านะคะ for a moment for a moment สักครู่ สักครู่ สักครู่หนึ่งนะคะ ต่อไป for ages ages for ages หลายปี นานหลายปีนะคะ ต่อไปตัวที่ห้านะคะ by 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 yourself by myself by himself ก็แล้วแต่แปลว่าด้วยตัวเองนะคะ ต่อไป by your chance by your chance chance ตัวเดียวแปลว่าโอกาสนะคะ by your chance ด้วยโอกาสของตัวเองนะคะ ด้วยโอกาสของของตัวเองอ่าอันต่อมานะคะ อันอันนี้เป็น practice นะคะ practice อันอันที่หนึ่งนะคะบอก underline the correct word in each sentence underline the correct word in each sentence นะคะ มีอยู่สี่ข้อ Dining shows a complete disregard นะฮะ จะใช้ for หรือใช้ with her own safety นักเรียนต้องเลือกนะ for หรือ with นะคะ อันที่สอง I was totally I was totally baffled by หรือ of Tim's behavior behavior ก็คือความประพฤตินะคะ by หรือ of นะคะ ต้องทำเองแล้วเราค่อยมาแล้วเราค่อยมาเฉลยกันนะคะ ข้อสาม for Romeo and Juliet รู้จักไหมคะ Romeo Juliet ละครดังของเชคสเปียร์นะคะ For Romeo and Juliet it was love at หรือ love with first sight นะคะ first sight นะคะ ข้อที่สี่ They wouldn't let me in the pub because I was below หรือ under age below กับ under เลือกเอาใช้ตัวไหนนะคะ ต่อมานะคะ ดูข้อที่ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบข้อ Our house has been in หรือ on the market for months for months นี่คือหมายความว่าเป็นเวลาเดือนหนึ่งละนะคะ ข้อที่หก You are perfectly capable for หรือ of making your own bed. I wouldn't have thought อ่านะคะ ข้อที่เจ็ด We walk on tiptoe for หรือ from fear of being discovered.
นะ fear คือกลัวนะคะ ข้อ แปด This is one of the exception of หรือ to the rule rule คือกฎนะคะ ข้อ เก้า I am surprised at หรือ by you forgetting your briefcase like that at กับ by นะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ We met at the hotel completely by กับ from coincidence ทั้งหมดเนี่ย ตัวดำๆหนาๆ พิมพ์หนาๆเนี่ย มันก็เป็น preposition ให้เรียนลองเลือกดูว่าจะใช้ตัวไหนนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะ อันต่อมานะคะจะเป็น reading นะคะ reading นะเขาบอกว่า read the information about the educational background of this form, then fill it out นะคะให้อ่านข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ background ของทางด้านการศึกษานะคะใน in this form, then fill it out นะคะ Matthew Dean wants to apply for an engineer. He expected to salary about seventy thousand baht. His I D card number is three nine six six double o four eight seven eight o one one. He got married with Sally Jones and has two children. He was born on March the tenth, nineteen eighty-two. He lives at one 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 slash one two three งามวงวานโรด บางเขน Bangkok one oh nine one oh อันนี้ก็บอกข้อมูลมาว่านายแมทธิวดีนเนี่ยนะคะ ต้องการจะสมัครงานตำแหน่ง Engineer วิศวกรนะคะ He expect the salary salary คืออะไรคะ คือเงินเดือนประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ไอ ดี card number คือหมายเลขบัตรประชาชนก็คือตามเนี้ย สิบสาม หลักนะคะ He got married with Sally Jones แต่งงานแล้วกับ Sally Jones and has two children มีมีลูกสองคน has two children. He has born เกิดเมื่อมีนา สิบ วันที่ สิบ มีนา หนึ่งเก้าแปดสอง นะคะ อยู่ที่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งสองสาม ถนนงามวงวาน เขตบางเขนกรุงเทพนะคะ ทีนี้เขาก็มี personal information คือข้อมูลส่วนตัว ศัพท์เหล่านี้นักนักเรียนต้องรู้ต้องจำได้นะลูกนะ บางทีอาจจะไม่มีในที่ให้มา แต่เขาต้องรู้ต้องไม่ไม่รู้ต้องจด อ่ะ นี่ลองดูอ่านว่ายังไงบ้าง personal information ก็คือเรื่องราวส่วนตัวนะคะ Position apply for เออ ต้องเติมเองครูจะไม่บอก สมัครงานตำแหน่งอะไร ตามข้อมูล Expected salary expect คือคาดหวัง เงินเดือนที่คาดหวังเท่าไหร่ อ่า title นะคำนำหน้าชื่อจะเป็น Mister หรือ Miss หรือ Missus นะคะ Name surname ก็รู้นะคะ เติมลงไป Identification card number หมายเลข สิบสาม หลักใส่ได้เลย Date of birth ก็มีมาให้แล้วนะคะ Present address นู่นงามวงวานนั่นเติมเอาเองนะคะ Nationality นะคะ สัญชาติ Religion ศาสนานะคะ Mobile phone นะ อีเมลนะคะ Marital status สถานภาพทางการสมรสให้มา single married single คือเป็นโสด married คือแต่งงานแล้ว divorce คือหย่าร้าง widow คือเป็นม่าย separated คือแยกกันอยู่นะคะ ต่อไป military service หมายถึงการรับราชการทหารนะคะ มี discharge มี not selected มี to be called มี exempted exempted นะคะมีหลายตัวนะคะเลยลองดูว่าเออจะจะจะกรอกว่าอะไรดีนะคะดูอันต่อไปนะคะ ต่อไปเขาพูดถึงว่า educational background background คือภูมิหลังของการศึกษา educational level ระดับการศึกษาเนาะ name of institute สถาบัน year of graduate ปีที่จบ average grade เกรดเฉลี่ยนะคะ ก็ต้องกรอกไปนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สองนะคะบอกว่า read the following jobs application then answer the questions read the following job application then answer the question ให้อ่านนะคะ อ่าน job application ต่อไปเนี้ยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ employment application first name ก็คือชื่อ ชื่อคนเรามันมี first name middle name นะคะ นะคะ แล้วก็มี last name family name นะคะ first name นะคะ สุดา last name นะคะ นะคะ สายลมนะคะ date of birth วันเดือนปีเกิด ก็เราเรียนมาแล้วต้องต้องรู้นะ อ่า place of birth เกิดที่ไหนนี่สถานที่เกิดก็บอกสุโขทัย ไอ ดี card number หมายเลข สิบสาม หลัก มี เจ็ด ห้า เก้า ห้า สาม สาม สี่ ห้า สอง สาม หก แปด หนึ่ง นะคะ ต่อไป home address ที่อยู่อะที่บ้านที่อยู่อะนะคะ อ่า นะคะ อยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่ง ศรีศรีสำโรง สุโขทัย หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ Phone number บอกเบอร์มาเสร็จเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด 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 นะคะ Job title นะคะ งานนะคะ Secretary เลขานุการนะคะ ไม่ไม่รู้จดตามนะลูกนะ ต่อไป your degree higher vocational certificate คำนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยจบระดับไหนเนี่ยรู้ไหมคะ ไม่ใช่ปวช แน่ ต้องปวส นะคะ ต่อไป What languages do you speak เนี่ยพูดภาษาอะไรได้บ้างล่ะ language คือภาษา หลาย ๆ ตัวก็ต้องเติม s นะคะ มีไทย มีอังกฤษ มีจีน มีญี่ปุ่นนะคะ ต่อไป Tell us about yourself นะคะ I am a student at the World Culture Center. I'm studying business and English. I can speak Thai, English, Chinese and can understand Japanese. I am a friendly person. I work well with other people. I can work well with other people เนี่ย เป็นคนที่สามารถทำงานได้ดีคนอื่น เรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ต่อไปเช็คก็เช็คตามอันนี้นะคะ Use a computer นะอ่าครูจะอ่านเรียงไปทำขวางนะคะ Use a photography machine. Have a good phone skill. Use a fax machine. Speak English well. Speak another language. Type Type คือพิมพ์ดีดนะคะ Work well with other. Can work on weekend. Can work night แล้วก็ drive ได้คือขับรถได้ Can work night คือทำงานกลางคืนก็ได้นะคะอ่าก็ว่าไปนะคะ ทีนี้อันต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูคำถามนะคะอ่านะคะมีมีคำถามถามต้องตอบเองนะคะ มีมีคำถามนะคะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่า who is the applicant applicant คือผู้สมัครอะคือใคร ก็ก็ต้องบอกไปว่าคือใครนะคะ ข้อสอง Where was she born? Born คือเกิด เกิดที่ไหน ดูจากข้อมูลที่เขาให้มา ต้องอ่านแล้วเข้าใจแล้วมาตอบให้ได้นะคะ ข้อสาม Where does she live? หล่อนอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดไหน กรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่หรือเชียงรายหรือสุโขทัยก็ดูตามเนื้อเรื่องนะคะ ข้อที่สี่ Which job does she want to apply? หล่อนอยากจะทำงานตำแหน่งอะไร หล่อนอยากจะสมัครงานตำแหน่งงานอะไรทำงานอะไร อยากเป็นครู อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นเจ้าหน้าที่ อยากเป็นโอเปอเรเตอร์หรืออะไรก็ดูไปจากเนื้อเรื่อง ข้อ ห้า How many languages can she speak? หล่อนพูดได้กี่ภาษาล่ะ เออ กี่ภาษาลองดูซินะคะ ต่อไป ข้อ หก What other skill does she have? ทักษะอะไรบ้างที่หล่อนสามารถที่หล่อนมี อ่าแล้วนี่ก็ดูจากเนื้อหาจาก detail ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ ตอบลงมาตอบให้ได้นะคะ นักเรียนขาสำหรับบทนี้เนี่ย เราคงจะจบไว้เท่านี้นะคะ วันนี้นะจบไว้เท่านี้อย่าลืม นะคะ ลงชื่อใน Google Form อย่าลืมนะคะ ลงชื่อในในใน Google Form ด้วย แล้วก็เอ่อ พยายามทำ exercise ที่ที่ว่าครูครูครูสั่งนะคะ ครูสั่งไว้ แล้วอย่าลืมงานเก่าที่ครูเคยบอกว่าให้ทำงานส่งครูครูใช้เป็นคะแนนนอกเวลาจำได้ไหมคะ ตอนที่มาเรียนตอน onsite นะคะ อย่าลืมนะคะ เนี่ยเราก็จะบทสำหรับวันนี้บทนี้เราจะจบลงแค่ตรงนี้แล้วลองตอบตอบคำถามมานะคะทำให้ได้นะลูกนะ แล้วก็อยู่บ้านรักษาตัวเองนะคะ ทานข้าว เออทานข้าวก็ทานเดียวๆ ตอนนี้โรคภัยก็ยังไม่ หายละลายไปจากประเทศของเราเนาะนะคะ ล้างมือให้สะอาด ดูแลตัวเองดีๆนะคะ หน้ากากจำเป็นอย่างยิ่ง นะคะ ที่คุณจะต้องลืมไม่ได้นะคะ แล้วก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาด นะคะ แล้วก็ฉีดยาได้กี่เข็มแล้วนะ ลองดูนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนนะลูกนะ แล้วเราจะเจอกันคราวคราวหน้านะคะ โอเคนะคะ Have a nice day สวัสดีค่ะ